ครับ
ไปดูอีกเหตุการณ์นึงครับคุณผู้ชมครับรปภ.ที่คนที่เราไว้วางใจให้ดูแลความปลอดภัยเนี่ยผันตัวไปเป็นโจรซะเองนะครับ ก่อเหตุโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านโทรศัพท์มือถือแล้วด้อมด้อมมองมองซุ่มแล้วเข้าไปทำทีท่าจะขอซื้ออาศัยจังหวะฉกโทรศัพท์มือถือหนีออกมาครับเจ้าของร้านไหวตัววิ่งตามมาขณะที่รปภ.กำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่กลับเนี่ยนะครับปรากฏว่าถูกถีบล้มจากรถเลยครับ นี่คือจังหวะที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะนี่ฮะฉกไปแล้วนะครับเราวิ่งออกเลยนะครับนี่เจ้าของร้านที่เป็นชายเขาวิ่งตามไปครับ นี่ฮะเอากล้องด้านหน้าของร้านนะครับแล้วเจ้าของร้านวิ่งตามมาปรากฏว่าพอพ้นจากกล้องวงจรปิดไปเนี่ย ชายคนสวมเสื้อสีน้ำเงินที่วิ่งหนีนะครับเป็นรปภ.ครับขึ้นมอเตอร์ไซค์กะว่าจะขี่หลบหนีไปปรากฏเจ้าของร้านไปเจอกำลังขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์พอดีพอดี
ครับ
จังหวะนั้นกระโดดถีบเลยครับ
อืม
เนี่ยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น ทำให้ ในพื้นที่สมุทรปราการที่อำเภอบางพลีครับบันทึกภาพนี้ได้ ก็เป็นพนักงานของร้านที่กำลังให้บริการ2คนนะฮะเห็นลูกค้า คุณผู้หญิงนะครับคนเนี้ยเจ้าของร้านดูแลอยู่ส่วนคนที่ขโมยเนี่ย
อืม
ลูกจ้างอีกคนหนึ่งดูแลอยู่นะครับ
ครับ
คนที่เป็นเจ้าของร้านคือคุณพิชัยนุ่มสำลีเล่าให้ฟังครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชายคนนี้เขาบอกสังเกตมาครั้งหนึ่งแล้วว่ามีพฤติกรรมแปลกๆแต่วันนั้นเนี่ยคนร้ายครั้งแรกไม่ได้ลงมือก่อเหตุในการฉกเอาโทรศัพท์มือถือไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่าร้านเขาเนี่ยมีประตูปิดอยู่เวลาลูกค้าเข้ามาจะเปิดประตูแล้วก็ปิดเพราะว่าด้านในมีแอร์
ครับ
นะครับแต่คนร้ายเนี่ยเข้ามาครั้งแรกเนี่ยไม่ยอมปิดประตู
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆนะฮะ และหลังจากนั้นกลับมาก่อเหตุกันอีกครั้งก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายเนี่ยไปให้บริการสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยู่ฉกไปเลยครับแล้ววิ่งหนีไปนะครับแต่โชคดีที่ตามจับกุมตัวไว้ได้ครับ
มาแล้วรอบนึง โดยการของคนที่มันจะขโมยเครื่องครับร้านผมมันจะเป็นร้านแล้วก็เวลาลูกค้าเข้ามาจะปิดประตูแต่มันมาปุ๊บมันจะเปิดครั้งแรกที่มันมาผมคิดอยู่แล้วว่าไอ้คนเนี้ยพฤติกรรมแปลกๆผมก็เลยเดินอ้อมออกมาเพื่อไม่ให้เพื่อผมคิดอยู่แล้วว่าไอ้เนี้ยมันจะขโมยเครื่องผมครั้งเนี้ยมันไม่ได้มันครั้งแรกอ่ะมันไม่ได้มันเลยไป ครั้งที่สองมันกลับมาอีกมันก็พูดวกไปวนมาให้เราหยิบเครื่องนู้นเครื่องนี้เพื่อให้เรางงมันเห็นจังหวะนั้นว่าที่ผมหันไปปุ๊บมันก็เลยจังหวะนั้นมันก็เลยวิ่งออก เอาถือเครื่องวิ่งออกมาด้วยแล้วก็จะคล่อมมอเตอร์ไซค์หนีพี่ผมก็ซัดเลยด้วยความที่ผมโมโหผมก็ชกแบบไอ้นี่เลยอ่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุครับชื่อนายมันโซอายุ32ปีทำงานเป็นรปภ.ย่านจรัญสนิทวงศ์นะครับก็ออกมายอมรับสารภาพแล้วครับว่าก่อเหตุจริงๆเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์มือถืออยากจะซื้อแต่เงินไม่พอจึงลงมือก่อเหตุนะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ
ครับ
ยืมเพื่อนมา
อืม
ก็เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์นะครับแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ก็เกือบหมื่นเนี่ยนะครับ จะถูกฉกไปแต่ว่าโชคดีที่เจ้าของร้านไหวตัวทันนะฮะแล้วก็วิ่งมาสกัดเอาไว้ได้นะครับ
สังเกตไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะว่าท่าทางดู
แปลก
แปลก